ยังผมไปเฮ็ดงานที่ก็
สวัสดีครับเพจขายที่ดินราคาถูกชัยภูมิและทั่วประเทศครับอันนี้เป็นวิดีโอที่สองที่ผมถ่ายด้านในของแปลงนะครับ อยู่ที่ตำบลโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับที่ดินแปลงนี้ห่างจากตัวชัยภูมิสิบห้ากิโลเมตรห่างจาก กรุงเทพมหานครสามร้อยกิโลเมตรครับ นี่ครับ น้ำไม่มีท่วมครับ แม่นบ่
นะครับ
น้ำไม่ท่วมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นที่นา นี่ครับ นาอย่างสวยเลยเพราะว่าด้านบนน้ำมันก็จะไหลลงมาตรงนี้ น้ำเต็มตรงนี้มันก็ไหลไปนู่นครับมันจะมีคลองใหญ่ๆแม่นบ่
ครับผม
จะมีคลองใหญ่ๆนะครับ
น้ำนี่ก็
นะครับ
ไปให้น้าไปหยัง
เต็มเต็มนี่มันก็ลงสระเนี่ยครับ อันนี้คือแปลงด้านในเดี๋ยวผมพาถ่ายแล้วก็เดินออกไปด้านนอก ที่มีสองโฉนด โฉนดที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ก็คือสี่ไร่สามงาน อ่า พี่แกขายแค่ ห้าแสนบาท เอ้ย อ่า สี่แสนห้าครับแปลงนี้ครับสี่แสนห้า สี่ไร่สามงานเนี่ยครับสี่แสนห้า ส่วนแปลงนี้ห้าไร่ครึ่ง ก็ขายห้าแสนห้าครับนี่ครับแปลงนี้ห้าแสนห้า แปลงที่ผมถ่ายอยู่ตรงนี้สี่แสนห้า โอนเอาครับเพราะว่าค่าโอน ให้เจ้าของคนมาซื้อนะครับโอนแต่ที่สวยจริงๆครับซื้อช่วยกันนี่ คือคุ้มมากสี่ไร่สามงานจับพิกัดแล้ว ส่วนแปลงนี้ ห้าไร่ครึ่ง ครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูตรงนี้แล้วก็มีสระ มีสระตรงนี้ทางเข้าก็จะเป็นถนน ลูกรังนั่นแหละครับแต่ว่า อนาคตทางเทศบาลตำบลโคกสูง เขาต้องมาทำเป็นคอนกรีตแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ทางชาวบ้านทางอะไรเขาก็ไปขอแล้วว่าให้ทำถนนคอนกรีตให้หน่อยก็ น่าจะเข้ามาถึงตรงนี้เพราะว่าด้านหน้ามันเป็น ป่ายาง มันเป็นสวนยางของชาวบ้าน นะครับเป็นสวนยางของชาวบ้าน ทางก็เข้ามาตามแนวนี่แหละครับ สุดแนวรั้วแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นไปก็ไปขึ้นถนน ลาดยางของหมู่บ้าน นะครับ วิวก็สวยครับเนี่ยครับวิวอย่างสวยเลยครับเดี๋ยวภาพถ่ายทางอากาศผมลงไว้แล้วก็รูปโฉนดนะครับใครช่วยได้ ช่วยกันครับเพราะว่าแกก็จะขายเพื่อจะ หนึ่งก็คือไปทำบ้านให้พ่อ พอได้อยู่ดีขึ้นเดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายรูปบ้านให้ดูครับ เอาไม่ไม่ใช่ว่าเอาสงสารนะครับนี่คือเรื่องจริง แล้วอันนี้ก็คือเถียงนานี่ก็คือแกอยู่ แกอยู่แกนอนอยู่นี่เลยครับ แกก็ดูแลพ่อ ผมพูดตรงๆคือผมอยากช่วยแปลงนี้มาก ถ้าใครที่เป็น ลูกค้าที่ติดตามในเพจผม ใครพอช่วยได้ก็มาช่วยกันครับ รับรองว่าซื้อที่แปลงนี้ไม่ขาดทุนมีแต่กำไรแล้วก็ได้ช่วยคนด้วยครับ นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นที่โนน สามารถถมทำบ้านได้เลย เข้ามาก็เป็นนาด้านใน แต่แปลงนี้มันจะมีสระอยู่ด้านกลาง แต่แปลงแรกที่มีกอไผ่มันจะเป็นที่ ทั้งหมดเลยครับไม่มีสระขั้นนะครับ แต่แปลงนี้สวย เป็นของนะครับของพี่แกนะครับติดต่อ ไปในเพจผมผมมาถ่ายแล้วล่ะครับรอบแรกลูกค้าก็ติดต่อมาเยอะแต่ว่า ไม่จบเพราะว่าด้านหน้าถนนเขาอาจจะคิดว่ามันเข้ายากครับ เนี่ยครับอันนี้คือที่แกอยู่ อยู่แล้วก็ทำนาปีนี้ก็จะทำนา ถ้าใครมาซื้อก็แบ่งข้าวกันกิน ในปีนี้นะ แต่ปีต่อไปซื้อแล้วก็มาทำเองได้เลยหรือให้แกทำให้ โอเคครับเนี่ยครับบรรยากาศอย่างสวยครับเนี่ย ใครสนใจรีบติดต่อมาครับศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์หรือดูในเพจ ขายที่ดินราคาถูกหรือช่อง YouTube เหมือนกันครับ ช่วยกันได้ก็ช่วยครับ พี่น้อง ขอบคุณครับ